สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ วันนี้นะคะ คุณย่ามอคค่า Channel นะคะ จะมานำเสนอนะคะอาหารบ้านๆอาหารตามฤดูกาลนะคะ คือแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้สดๆที่ไปตัดมาจากกอของเราเลยนะคะเนี่ยทุกอย่างเราไม่ได้ซื้อเลยนะคะ ก็จะเอามาแกงสดๆให้เพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกคนได้ชมกันนะคะ วิธีแกงก็นำหน่อไม้ไปทำเป็นแว่นเป็นแว่นก่อนนะคะ แล้วก็ไปต้มน้ำให้เดือด 2-3 น้ำแล้วก็รินน้ำออกแล้วก็แช่น้ำพักไว้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้นะคะก็ไปเก็บใบย่านางของเรามาเลยนะคะ เอาให้เขียวๆเลยนะคะ มาล้างให้สะอาดก็มาปั่นหรือว่าคั้นก็ได้นะคะ คั้นด้วยมือก็ได้ค่ะ ขยี้ไปขยี้มา ก็จะเป็นน้ำใบย่านางเหมือนกันนะคะ ทีนี้เครื่องแกงของเรานะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะตำพริก กระเทียม หอมแดง ตะไคร้นะคะ ผสมกันพอหยาบๆนะคะ ก็ไป ผสมกับน้ำย่านางเลยนะคะ น้ำย่านางหน่อไม้ที่เราพักไว้ก็มาแกงเลยนะคะ พอเดือดก็ปรุงรสนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ปรุงรสด้วยอันแรกเลยนะคะ คือน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าของแกงอีสานนี่นะคะ ถ้าขาดน้ำปลาร้าจะไม่ใช่แกงของทางภาคอีสานเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน แล้วทีนี้นะคะก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ คือข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อนี้ก็คือข้าวเหนียวที่เอาไปแช่ให้นิ่มก่อน แล้วก็เอามาพักไว้ แล้วก็มาตำให้ละเอียด แล้วก็มา ตำให้ละเอียดโขกโขกโขกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มาผสมลงในแกงของเราก็จะแกงของเราก็จะเป็นข้นๆนะคะ ก็จะน้ำก็จะเข้มข้นนะคะ ก็จะเข้มข้นเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้พอสุกแล้วใช่ไหมคะ ก็ตบท้ายด้วยลูกกระโดดของเราค่ะ เพราะความ ลูกกระโดดนี่นะคะทานเข้าไปนะคะ สดชื่นเลยนะคะ ได้กระโดดแน่นอนเลยค่ะ ทุกคน ตบท้ายด้วยผักนางตู่หรือว่าใบแมงลักกันนะทุกคน คลิปนี้นะคะก็เอาของดีมีประโยชน์อาหารอีสานบ้านๆมาฝากเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกคนนะคะ เชิญนะคะ เชิญมารับประทานแกงหน่อไม้ด้วยกันนะคะ อาหารเที่ยงของวันนี้นะคะ สามารถที่จะทานกับผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ ทานกับอะไรก็ได้ที่เราผักที่เราชอบนะคะ เป็นผักข้างเคียงนะคะ ก็สามารถที่จะทานกับผักทุกอย่างได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็มีสั้นๆนะคะมานะคะ เชิญนะคะ เชิญมารับประทานข้าวด้วยกันนะคะมอคค่าคุณย่าขออนุญาตไปรับประทานแกงหน่อไม้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ